วีเวอร์ว่ะสกิตเตอร์
You may now select your heroes.
คลาสสิก คลาสสิกสกิตเตอร์วีเวอร์ โอ้โหโห เกมไม่ได้เร็วมากแต่ lane phase เอาเรื่องอยู่นะ ปล่อยปลวกแล้วก็ แต่ปักหน้ามันเลี้ยงวีเวอร์
The battle begins.
อินฟอร์เบดครับทอดไปครับพาสมาฟิลดึงไปกลับ บัตรกันเน็ตแปะย้ำต่อมีแค่โอ้ยังดีครับที่ฮุดวิงรวบให้ โดนบอลเดไซฟ้าอยู่ครับแต่มาลีนถอยไม่ได้แฮมเมอร์เพลตี้มาครับแลกกันไปฮะ คนละหมัด2หมัดเป็นนิชาได้คิวด้วยครับ ก็จะเร่งขวดได้ไว มิดเชฟ
Radiant
ดู damage ไปครับเจอดาบเพลิงจอมมานั้นไล่ไถต่อตีสวนมาครับทางด้านฝั่งเคยก็คว่ำมาฮะแต่พื้นไฟทำงานอยู่ครับรีเพลถอยไปได้ครับอีเซเนีย รีเพล บอลไซฟ้าครับ ใส่นิชาทีเดียว
Radiant's bottom tower is under attack.
solo kill ครับ ผ่านพ้นเลเวล3ไปนี่เริ่มเอาฮะแล้วตอนนี้เวล5นี่ซัดอย่างนั้นแน่ เปิดมา
Radiant's bottom tower is under attack.
ทางด้านโดของฝั่ง เอลสบายไลโตครับจัดการสเนคิงไปสกิตเตอร์จัดการบ็อกซี่ครับ โดดตามต่อครับเครื่องขวานไม่โดนเซเบอร์ไลโต
Radiant's bottom tower is under attack.
เซเบอร์ไลโตโดนบาไซฟาดเยี่ยมฮะนั่นมาเรียซัดเซเบอร์ไลโตไปแล้วส่วนมิเก้ผม
Dire's courier has been killed.
จัดการ นั่นเอเทียไปครับ เกือบตายเหมือนกันมิเก้ ด้านนี้บอลเลนิ่งเปิดมาวอลเชครับดึงกันไว้หรือเปล่าไม่มีบอลเลนิ่งเลยเลเวล5ครับ โอ้ไม่มีกิ้งต่อครับมานาก็ไม่พร้อมเท่าไหร่เจอเนเธอร์บลัสกันไปครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ทางด้านนี้เนเธอร์บลัสย้ำลงต่อตัดต้นไม้แล้วรวบกลางอากาศตีนั้นบ็อกซี่ได้อยู่ฮะได้มาเป็น killing spree กับมาลีน แล้วไล่กดต่อใส่อินเซเนียนะฮะ เฟรมเบรกน็อกมาจังหวะนี้ครับตีหนึ่งตีสองแล้วตีไปสามทีตีจิงกูมามีบาเลไซฟาดไม่ให้กลับครับตายกับอินเซเนียส่วนนิชาสวนมาสเนคิงครับไม่รอดเหมือนกันโดดตามมาจังหวะนี้เลเวล5แล้วครับงานหยาบจัดๆโดดตามย้ำเราต่อครับเอาระยะเรียบร้อย triple kill มาลีนะครับมังกี้คิงรวยจัดเลยฮะ เงินทะยานไป 4,000 นะมังกี้พื้นไฟแปะมาครับผมแล้วก็รออินฟอร์โนเบสครับ รีเปลแล้วก็ถอยไปโอ้โหไม่ได้รีเปลแล้วโดนดูมครับลูดหายนะ ได้เงินมาแบบอิ่มอร่อยครับทางด้านฝั่งเอเทีย อาม่าเดอะเฟน
Radiant's courier has been killed.
ฝ่ามาครับแรมแนนแปะเข้าไปใส่คริสครับคริสไม่รอดครับผม
Dire are scanning.
จะโดดเช็คนิดหน่อยฮะมาลีน โดดล่อซื้อครับให้ ฝั่งตัวของสตอมตามไปสตอมไม่ตามฮะ อิเล็กทริกวอลเช็คดึงไว้ ปั๊มมาใส่นั่นฝั่งสเนครับสเนกดตัวของคลิปปิ้ง หนีไม่ได้ครับดีคลิปครับโดนต่อ ต่อไปครับซัดไปรออีกที เฟรมเบรกซัดมาครับทันดาโดอินเซเนียจากการคริสไปครับ
Is under attack.
9-8ครับเงินยังไม่ได้ขาดมากนะเงิน 2K ครับ บูชแวกข้อมาบอลเลนิ่งเปิดหรือเปล่าเฟรมเบรก2ครับ ดู damage ไปแบบนี้ครับดีคลิปเคลือบให้ครับไม่โดนฆ่าแต่ก็โดนดู damage ดึงไปเยอะอยู่ เคาน์เตอร์เลเซอร์แบบจัดครับพายมารอโบกมาใส่ครับจะ save มังกี้ได้ไหมมังกี้ครับไม่มีโอกาสได้ฟาดคืนเลือดนะเรียบร้อยไปแต่สตอมก็ตายครับส่วนนั้นฝั่งฮูดวิงไม่รอดนะสกิตเตอร์สอยหลังสกิตเตอร์เข้ามายิงซัดแล้วอินเซเนียฮิลครับโดนอินฟูโนเบตแทงหน้า double kill นะสกิตเตอร์ต่อฮะ เฟรมเบรกเข้าหน้าใส่ด้านเซเบอร์ไลท์ต่อครับ แล้วตามด้วยด้านมิเก้ <coughs> มิเก้พาสมาฟิลดึงไปกับยิงเบิร์ดมาฮะสกิตเตอร์ใส่มิเก้ มิเก้ไม่น่ารอดครับแบบนี้โดนโบกไปหายเลยเรียบร้อย เสีย4ครับ Liquid ทางด้านฝั่งฟอลคอนเสีย1ฮะ ไปมอรอครับซัดลงต่อครับ
Radiant's middle
โบกไว้ไม่มีโอกาสได้ทำแหลบตายฮะเปิดได้สวยก็เซเวอร์ไล
bottom tower has fallen.
ตัดลงล่างมา แรมแนนปั๊มผ่านเข้าไปอีกทีครับ ด้านตัวของฝั่งคริสครับผมเรียบร้อยฮะ
Dire's middle tower is under attack.
รวบมาอีกรอบไม่ได้เล่น2ทีครับสกิตเตอร์เอาแล้ว Liquid มันมาครับตอนนี้กลับมาเท่ากันอีกครั้ง เจอฮูดยิวิงจับไม่พอแต่บางทีสตอมก็โฉกเข้าไปจับเองอะไรประมาณนี้ บริไซฟาดลงอีกต่ออีกทีครับ ด้านนี้ก็ถอยออกมาได้ครับการเดียนเอเจลแต่เฟมิงลาโซ่กระชากไปครับไม่ให้กลับแล้วดูมโอ้โหดูมคาบ้าน ตายไหม ตายไหม เหลือ6โอ้โห ไม่ตายครับเหลือ6ครับ ไปเอจีซอฟยังมาทอครับนิชาได้มา แต่อีน่าเซเบอร์ไลท์โตจากการสกิตเตอร์แบบ เฟมิงลาโซล่าครับ เน้นๆไปบริไซฟาดลงต่อเฟรมเบรกน็อกกลับมาครับตายเหมือนกันครับธนเซเบอร์ไลท์ ก็ต้องหวังพึ่งแบทไรเดอร์ฮะในการ pick off ครับ เห็ดตัวล็อกมา ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับบูชแบ็กครอบไปชาวชูเตอร์ปักมาครับบอลเดไซฟาดกระสุนตามหลัง กิมเมอร์เคลือบให้โปยดัสใส่ไพมารอเอาสุดครับจังหวะนี้มาลีนตายครับแต่นิชามานาหมดเหมือนกันตีหน้านิชาไปแต่นิชาแลกได้ครับเนื่องจากว่ามีเอจิโซมีมอร์ทัลครับ ปล่อยซึมๆกันไปต่อดูดเลือดมาใส่บ็อกซี่บ็อกซี่ไม่ตายครับบูชแบ็กข้อมาใส่สกิตเตอร์สกิตเตอร์ไทม์แลบทันหรือเปล่าไทม์แลบทันแล้วก็ถอยครับโดนดูด damage สายลิงขาดไปทางด้านฝั่งสเนคิงดูดเลือดไม่ขึ้นครับ damage แรงจัดครับทั้งทางด้านเรเซอร์แล้วก็สตอร์มยิมเนี่ยล็อกมาครับผมเดินก็ใส่จังหวะนี้มิเก้ครับตายไปครับหน้าโดของฝั่ง ATM ก็ไม่รอดครับเจอบอลเลนิ่งนิชาครับ เพราะเอจิตจึงเป็นเหตุครับทำให้นิชาเฉิดฉายแบลเลเดอร์เข้ามาเฟรมเบรกครับแต่โดนเกี่ยวบอลเลนิ่งเครื่องสุดท้ายตายครับ double kill unstoppable นิชา มีลาโซ่ครับบอลเดไซฟ้าลงต่อครับทางด้านนี้การเดียนแองเจิลทันแต่โดนกิฟเนี่ยล็อกครับตายไปมิเก้ บอลนิ่งปาดมาครับพยายามไต่ขอบครับเทอร์เลนดุมไปใส่ทางด้านฝั่งเนี่ยสตอมครับและนี่ไพมารอเปิดใส่ทางด้านฝั่ง ATM ATM ได้ฮิวฮะวีเวอร์พยายามจะตามไล่ล่าย้ำ damage ใส่สตอมครับบอลเดไซฟาดมาสตอมครับยังไงต่อไม่รอดครับ double kill มันมาลีนครับกิมเนี่ยล็อกไปกันคนละดอกครับใส่ด้านอีเซเนียแล้วก็ตัวเซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์พยายามจะหนีให้ได้บอกตีหมูออกไปก่อนครับมันเหนื่อยฮะเซเบอร์ไลท์บิงออกไปแล้ว บ็อกซี่ประคองเซเบอร์ไลท์ถอยกลับไปครับเสียไป3ครับจังหวะนี้ของนั่นฝั่งทีม Liquid แลกกันมันๆเลยฮะคู่ฟอลคอน Liquid วันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้แหละ บูชแวกก็มาบอลนิ่งปาดครับ แต่ทางด้านตัวของฝั่งปักหน้าบ้างฮะ ปักหน้าโดนครับนกออกไปเรียบร้อยครับขึ้นมาบุกสามเหลี่ยมแล้วก็ ทำคีบบนต่อระหว่างโอ้โหโลชานเกิดแล้วด้วยฮะ เฟมิงลาโซครับล็อกมาครับ จับต่อยทีบุชแวกครอบสองไพมารอเปิดไปทะลุออกจากวูของตายเลยครับแม่ ไหลมากาจับเขาโดนเขาตั้งรับอยู่ฮะเอาแล้วมาตัดคีบว่าไงก็สกิตเตอร์ต้องถอยก่อนนะครับ เข้าโลชานอีกแล้วรอบครับ Liquid ฮะ ด้านฟอลคอนปล่อยโลชานแน่นอนครับคนไม่ครบ โกโรชโกโรชซีโรช อินโฟเมตคอมาด้านตัวของคริสตจักรการอิเซเนียครับ คือดูมันตีธรรมดามันตีแรงไง ถ้าอินโฟโนเบดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเดินเคาะแล้วเดินตีไปเรื่อยๆครับก็เลยเอา ยาฉาคายาครับเน้นรีมานานแล้วก็ skill แรงไปก่อนแล้วก็เอา mobility ไว้อะไรเงี้ยไม่บอกไม่กล่าวเลย ตีหน้าไปถ้าผมใจหมาผมลดโพสทิ้งเฉยๆก็เขาก็เวอร์แล้วสกิตเตอร์จัดการบ็อกซี่ไปครับ อุ้ยโดนมาล่อซื้อแล้วครับโดนล่อซะเองฮะ มาลีนตายครับผมโดนแล้วหนีไม่ได้ครับเจอเขาดักอยู่ฮะ หิวไปใช่ไหมลงต้นไม้ไม่ทันครับปาดไปคาต้นไม้เลยฮะ ดูมไปครับจังหวะนี้เอทีเอฟครับแล้วใครจะปิด damage ครับดาบเพลิงจอมมารตบรัวจัดครับบอกแต่เอทีเอฟก็ตายครับการที่เจอเปิดต่อแบบนี้น่าจะได้เลเซอร์บอกแต่เสียเยอะกว่าหรือเปล่ามาเดใส่ฟาดลงครับใส่สุดครับใส่สุดปอกไม่มีหยุดยั้งเซเบอร์ไลท์ครับตายไปเรียบร้อยสกิตเตอร์ได้ double kill ครับ กิมเนี่ยล็อกมาใส่นั่นฝั่งนิชานิชาบอลไลนิ่งไปละหนึ่งดูดเลือดไปใส่แล้วนิชาแรงจัดที่คลิปเคลือบไว้ เลเซอร์บลัสซัดกันไปไม่โดนครับสไลด์ออกมาจากการดูด damage ครับทางด้านฝั่งมิเก้มิเก้เจอกระสุนตามหลังใส่สกิตเตอร์สกิตเตอร์บอกเก็บมิเก้ได้บอกไฟไฟของคริสได้บอกเก็บกันไปฮะคริสซื้อเกิดมาครับมังกี้ก็ซื้อเกิดมาก็มาลีน ยังไม่จบอยู่แค่นั้นลุยกันต่อชิวกาศเปิดมาอินโฟเพลหนึ่งทีครับ กดมาเป็นนั่นรีเปล โดดตามจังหวะนี้ไซเลนเป็นก่อนหนึ่งครั้ง มาเดไซฟาดลงครับรีเปลหมดพอดีครับเรียบร้อยฮะไม่รอดละลายครับอินเซเนีย เอจิเจ้ามีมอร์ทัลอยู่ที่ด้านฝั่งไอ้มาลีนะมังกี้คิง เอามาแก้ใบได้ครับรองเท้าการเดียน อ๋อเป็นไปนี่ปักหน้าไม่ใช่ฮิวขออภัย เฟมิงลาโซมาครับจับล็อกตามเวลาครับลากต่อวูคองมาเต็มจอแบบกว้างครับ ฟาดใส่บ็อกซี่บ็อกซี่รอดไปได้เฉยครับใครแนวหลังต่อจังหวะนี้ดูมาเอทีเอฟ ดูเอทีเอฟจะกลับหรือเปล่าดูหมัดไปแล้วครับก่อนตายเอาใส่เดอร์เซเบอร์ไลครับหลังนี้บอลใส่ฟาดลงหลังเหมือนกันบ็อกซี่ตายครับ เสียไปแค่ตัวเดียวนะ วีเวอร์ก็ไปตัดครับ front line เหมือนกันแล้วถอยกลับมา กิมเนียล็อกไปครับที่ด้านฝั่งอินเซเนีย อินเซเนียการเดียนเจอไปแล้วส่วนเอทีเอฟจัดการเซเบอร์ไลไปครับเจอดูฝากฝังไว้ บอลใส่ฟาดถูกตัวด้วยครับแล้วก็โผล่มาจากกิมเมอร์ตายฮะ อินเซเนีย พาสมาฟิลครับไปต่อครับ แต่เหมือนคลิปพวกแบบ โอ้ยโดนเกี่ยวแบบนี้ช่วยทันไหมแล้วก็ฮิว stun นานฮิวฮิว stun นานฮิวฮิวแล้วก็ทำแลบย้อนมาโดนดึงต่อสกิตเตอร์ทำไมไม่วิ่งออกไปก่อนครับ damage ไม่มีครับแต่ก็ซัดหน้าบับมิเก้กับเซเบอร์ไลท์บทแล้วนิชาก็ตายครับ ซื้อเกิดมาก็ไม่ดี อยู่แล้วเพราะว่าโดน double doom ไปครับเมื่อสักครู่นี้ ATM นี่ตัดไป2ตัวเลยหรือเปล่าฮะ Doom เดียวด้วยครับไม่ใช่ double Doom refresh ไว้รอหนึ่ง Doom ฮะเผื่อมีซื้อเกิดย้ำกลางวงวูคองวูคองก็กลางสวยแบบนี้ปิดทางด้านฝั่งไอตัววีเวอร์นานไปหน่อยฮะ ซื้อเกิดมา3ตัวครับเลเซอร์ครับสตอมแล้วก็ทางฝั่งตัวของบีทมาสเตอร์ครับ บ้านละลายหมดเลยครับตอนนี้ เปิดมาต่ออีกทีบอลนิ่งปาดผ่านไปครับทางด้านฝั่งสเนคิงครับเรียบร้อยหรือเปล่าการเดียนเจอร์เปิดมาเอ้าละลายกันหมดแต่มีซื้อเกิดนะทางด้านเอทีเอฟก็ไม่รอดครับมีซื้อเกิดเหมือนกันมาลีนก็ไม่รอดเสียเอจีโซมีมอร์ทัลไปฮะ
Dire's middle
ซื้อเกิดได้ทุกทีมครับแต่คีปกลางเข้าต้องถอยไปกันก่อนครับ1คน มาลีนครับยืนหยัดสู้ครับเรียบร้อยทีมไวครับ triple kill เซเบอร์ไลท์ครับแต่โดน Doom ตายหรือเปล่าเขาเนี่ยไม่ตายครับเลือดเหลืออยู่101ครับมาลีนไอ้มิเก้ครับผม ซื้อเกิดมาแล้วตอนนี้เหลือดูมครับ30วิครับถึงจะดูมได้ครับ
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
ดูดสูบเลือดแล้วเนี่ยดูดเสาครับไปดูดต่อครับ วูคองข้อไปแล้วฮะ ดึงซื้อเกิดของดูมกับทางด้านฝั่งวีเวอร์ได้ครับฟอลคอนนะผมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ปัญหาคือฟอลคอนต้องการเอจิตเพื่อที่จะล่อซื้อไฟนอกบ้าน กับด้านทีม Liquid แล้วให้คีบมันดันคีบบนดันนะตอนนี้ ต้องขึ้นไปเคลียร์ก่อน
Dire are scanning.
ยิมเนี่ยล็อกมาจังหวะนี้ครับแล้วดูหมูครับเดินไถแล้วครับไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดแต่วิ่งเข้าบ่อก่อนหรือเปล่า ดูมยักษ์ครับผม ซุปเปอร์ดูมครับเอาโดนรวบใส่แบบนี้แต่ตีบ้านอย่างเดียวบูคองตีบ้านครับมาแบบกองโจรนะไม่มีใครเสียอะไร แต่บ้านโดนแท้ครับบอลเลนนิ่งเปิดมาบอลเดไซกระโดดออกไปได้ครับมาลีน ยังไม่ได้กด refresher ครับดูฮะค่อยๆเล่นกันไป เดินกลางไปครับตอนนี้ ด้านนี้ก็บอลเลนนิ่งปาดไปปาดกลับเฟมิงลาโซ่เปิดมาดูหมูครับซัดไปครับดูหมูมาย้ำต่อหมูดูมยังไง เปิดมาครับใส่ด้านมิเก้มิเก้ตายผมดูมท่าแบบเน้นๆครับ refresher เล่นต่อได้ครับมีชีด้วยฮะ ดูมจี้แบบมันๆครับดาบเพลิงจอมมาร ATF โมคอกมาตีบ้านแล้วครับวันนี้ดูมท่าไปเน้นๆครับจ่าย skill ไม่ได้โดนตัดฮิวอีกไม่รอดครับจะได้สตอร์สปีดครับ ซื้อเกิดมาจังหวะนี้ด้านฝั่งนิชาครับผมส่วนมิเก้ก็ได้ back ไปกับด้านฝั่งบีนมาเตอร์ตัวของฝั่งนี้ครับเซเบอร์ไลท์ ATF ตีบ้านหนักเลยผมจบเกมกันไป GG คอครับ โอ้โหเกมมันไม่ easy แน่นอนครับมันจัดคู่นี้กว่าจะจบลงเหนื่อยเหลือเกิน 66 นาทีแห่งความพฤหัสนะ ใน soccer ผม หยุด แบบ
You may now select your heroes.
ฝั่งฮัสก้าไม่ให้ปลาหอกรัวเนี่ย เอาตัวมาเบรกครับ บาเยิร์นหนึ่งลูกป่ะ บอลอะไรแชมเปี้ยนลีกเหรอลีก stage ใช่ไหม
The battle begins.
ใครคิดโมเดลนี้นี่ผมว่าโคตรมันเลย โคตรมันโคตรอันตราย เยือนอ๋อโอเค
Radiant's middle tower is under attack.
ยิง หักไปครับผม ด้านตัวของฝั่งเนี้ย first blood ครับ อินเซเนียจัดการ ATF ครับดอร์ทมุนด์โหดจัดครึ่งแรกครับแต่รับมาดริดโหดจัดครึ่งสองกดไป 5-2 จะรั่วจัด วินิจัวเนียนี่คือร่างทองจัด เดอะคอลลิงเปิดผ่านมา ทางด้านมิเก้ครับเรียบร้อยครับเคยจัดการมิเก้ไป2-1ครับตอนนี้ ตอนแรกเปิดมาดีโดนซัดคืนไปอีกแล้ว เดี๋ยวยา stun ไปที่บ็อกซี่ครับโดนลูดมาต่อบ็อกซี่คุกกี้ไม่ได้อัพด้วยอัพเลยริวเชเดอร์มาฮะ แปลกทีครับสเนคิงวิ่งเร็วอยู่แล้วฮะตายแล้วครับ ด้านตัวของฝั่งมิเก้ผม ดูมจะตายครับต้องปั๊มสู้ครับเจอพาสเซอร์ฟิลย้ำอีกทีครับเมลดิกเด้งมาน่าจะไม่รอดนะ เน้นแบบ damage ย้ำไปฮะให้คำสาปมันทำงาน เนเจอร์บลาสซัดไปครับนีชาโดนแก๊งครับผมเจอพลังแห่งคนไฟบินฮะสตอมก็จนหนา บอลเรนิงเปิดมาครับโอ้กิ้งสวนไปครับกระสุนของคริสไม่ติดเฟียร์ กะว่าจะชิงชิปชับหน่อยฮะ เรียบร้อยแตกพ่ายผมถอยออกมาแบบสบายครับนีชา ไลท์เบรกกระแทกไปครับ แล้วก็จิ้มไฟยาวๆครับดู damage ไปเลยเพื่อน ไฟมันร้อนไฟมันแรงไฟมันอันตรายฮะ มาต่อครับดึงไปกับนี้ ด้านตัวของฝั่งมิเก้บอกจะการสกิตเตอร์เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับผมกระโดดแทงเข้ามาต่อเปล่าฮะ บอลเลนิ่งปาดบอลลิงปาดอาร์มเลตดึงไม่ขึ้นอะไร ก็มาเติมเลือดแต่เติมไม่ทันครับสเนคิงตายครับ ฝั่งสเนคิงถอยหรือเปล่าเอ่ย ด่านนี้ครับแปะผ่านเข้ามาคุกกี้ทับไปครับสเนคิงล่วงครับ เดดช็อตมาไม่โดนแล้วคริส เกี่ยวไม่คมเหมือนพี่เซฟนี่ลำบากนะ โอ้โหแปะลงไปไฟเผาครับเรียบร้อยมอต้าหยอดมาจากด้านข้างครับ ได้เวลาเก็บงานแล้วหยอดไปใส่นั้นมูต้าตายก่อนดู damage มาดูมสวนครับแต่เอทีเอฟจะตายหรือเปล่ามีเคลือบดุเดิมเลือดให้ฮะเติมแบบหนักอินฟูเบตเผาไปริวเชเดอร์จ่อมาเอทีเอฟไม่ตายครับไลท์เบรกกระแทกก็ย้ำต่อพอมีเนื้อไฟดูดเลือดต่อสเนคิงจัดการบ็อกซี่ไปอีกครั้ง มาเลซิ่งแคลกไปครับเดดวอร์ดเลยฮะอินฟูเบตซัด มาดิตายก็ตายครับ โอ้โดนวอยครับเอทีเอฟเรียบร้อยฮะ ตายก็ตาย ขอซัดหน้า พื้นไฟเปิดอินฟูเบตเปิดมาครับดูมอัดลงไปที่สตอมครับ ต้องย้ำ damage กันหน่อยหรือเปล่าไลท์เบรกกระแทกมาพอดีเพราะมีเนื้อไฟครับตายคู่แล้วนิชาอินเซเนีย นี่ก็เติมเลือดให้ครับไม่ให้ตายครับ มีหมอฮะมีแพทย์สนามให้ครับสเนคิง ด้านนี้ก็แปะลงมาใส่ ATF ไม่ตายบอลเลนิ่งผ่านหน้า ATF แปะลงมาตายพอดีฮะ ติดไซเลนก็บอกทางด้านฝั่งนิชากิ้งต่อฮะ แล้วมอต้าหย่อนมาเสริมครับอัดทางด้านฝั่งคริสไม่รอดครับ มาบอกแล้วว่าฮัสกาถ้าเล่นไม่ได้นี่จะ snowball ไม่ติดนะฮะสู่ snowball เยายาสตันเปิดมาซัดไปครับเดเทอร์บลาแล้วลูดเลือดหายนะ มีบิงก็ต้องเปิดประมาณนี้แหละครับ วอลเทคดึงกันไว้ใส่โดนสาบด้วยครับ แพ้สนามตาย ประมาทอีกแล้วสกิตเตอร์รู้ว่าสตอร์มนิชานี่ เป็นตัวเปิดชั้นดีครับพร้อมวิดด็อกเตอร์ ยัดชุดใหญ่ไปครับเดดวอร์ด
Dire's middle is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
ตอนเปิดมาครับบอกคุกกี้ทับลงต่อหรือเปล่าเว้ยเกือบตายแล้วนั่นคริสครับ ฝั่งบ็อกซี่ครับโดนโบกหาย
Team's
ไอตัวของคริสนี่ก็น่าจะแตกพ่ายแล้วหรือเปล่าเติมเลือดให้ครับไม่ตายก็สกัดจุดกันไปก็สกัดพิษเดชช็อตสอยได้ดีครับแล้วก็ตบด้วยสกิตเตอร์ไม่รอดฮะ double kill นั่นสกิตเตอร์ อาสมาฟิลดึงไปกลับครับเปิดมาครับดักเอเซนชันครับตายเลยฮะ โดนจี้แบบไม่หยุดฮะตายเลยครับเรียบร้อย บอร์นิ่งวอร์เซกดึงเข้ามาครับแล้วก็ยังไงต่อตายสิครับไม่มีอาจีครับ อาคิมิดก็ยืนโบกไปโบกไปเหงาเขาเดินหนีหมดนะ BKB กดไปก็ไม่ได้มีตัวหยุดเตียวสตันอะไรประมาณนี้ฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
วอลเทคดึงมาครับซัดลงอีกทีครับด้านตัวของฝั่งบ็อกซี่ครับ จัดการสกิตเตอร์ไปครับ
Radiant's top tower is under attack.
สกิตเตอร์ไปอีกแล้วเกม3มีอยู่จริง ทั้งแบกทั้งแจกในดอกเดียวกันเหรอวอลเทคดึงไว้ครับเก็บงานใส่สเนคิงได้เปล่าเดชช็อตช่วยฮะ แต่ก็โดนสาบก่อนแล้วโดนพาลซิ่งแคลกครับไม่ได้เดินนะ ไปอีกหนึ่งครับสเนคิงแล้วก็ตามด้วยคริสครับเปิดทางด้านฝั่งเพียสเวล ยิงไม่ได้ก็เจอสูบ damage ไปหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับทางด้านฝั่งคริส แตกพ่ายครับ double kill นิชา โอ้โอเลือกฮัสก้ามาไม่ได้แบกเกม เลือกฮัสก้าไม่ได้เล่นเกมโถมมันเกิดขึ้นแล้ว เยายา stun ไปยิงหน้าต่อ จับตายครับเซเบอร์ไลท์ได้ฮะ ผัดกันจับตายจับไปจับมาอย่างนี้แหละฮะเรื่อยๆ
Roshan has fallen to the Dire's middle tower is under attack.
ฝั่งสกิตเตอร์ ก็ดันด้านบนต่อ
Radiant's bottom tower is under attack.
ฮะ ไปเจอพอดีด้วยครับ เนียนอยู่นานใช่ไหมพ่อหนุ่ม ยัดไปเลยครับเหยียบวอลสตอมมาครับเรียบร้อยฮะ บ็อกซี่ครับเนียนอยู่นานนะ เดดช็อตเช็คสักหน่อยครับมันเหม็นเหม็นไงไม่รู้มีกลิ่นนะ คุกกี้ถอยมาครับ แล้วก็เหยียบมาครับไม่เห็นหนีครับ ATF นี่คือกัดไม่ปล่อยจริงๆครับแล้วทางด้านฝั่งบ็อกซี่ ตายเหมือนกันครับ ATF BKB ถอยมาได้ครับโดน stun ไหมเนี่ย อุ้ยเกือบแล้วครับ Infernal Blade เกือบเข้าหัว รอวางเดอะคอลลิ่งฮะ เอตอนล็อกไปแล้วก็เดชช็อตเกี่ยวใส่เดอะคอลลิ่งครับดูฮะ จังหวะเนียนตาผมติด silence เกือบลูดหายครับ ด้านอาเคมิสยัง connect มาไม่ทันนะ กิมเมอร์แล้วโปยดัดไปโบกหัวยู่แล้วก็สาบครับ ไม่หนีแต่ทางด้านนิชาโดนไล่จับจนตายครับฝั่งนี้ว่าไงครับโดนไล่เบรก เซเบอร์ไลท์ครับงัดสเนคิงรอดหรือเปล่าสเนคิง ยังไงดีซิกริมเมอร์ไป damage เวทมันเด้งครับไม่ตายฮะเอาเรื่องจัด
Radiant's top tower is under attack.
smoke ครับ บอลเลนิ่งเปิดใส่สเนคิงก่อนตัวปัญหาไลท์เบรกกระแทกไปที่ดิชาครับโดนทอนดิชาโดนลูดตายพอดีครับเรียบร้อยเคลือบตัวเองได้ครับสเนคิงแล้วดูมัดไปที่ทางฝั่งตัวของเลเซอร์เลเซอร์ไม่รอดครับเดือดจัด อากานิมของนั่นฝั่งฮัตก้าครับ เจอแทงทีเดียวหายแน่นอนครับมันทอนนานจัดด้วยฮะ บอลเลนิ่งเปิดมาครับใส่ข้างหน้าตัวของฝั่งเนี้ย ตัว ATF BKB ไปแล้วด้วยฮะ บิงถอยออกมาก่อนครับ ไลเบรกกระแทกไปโดนใครครับเรียกไนท์ซอกเกอร์มาดุมตื้มซะหน่อยไนท์ซอกเกอร์เกือบตายหรือว่าตายเลยฮะเพราะว่าจิ้มมันทะลุ BKB ครับแล้วไลเบรก cooldown ไวนะฮะ จิ้มไปแบบนี้ครับจิ้มแล้วถอนยัดต่อลุมตีฮัสก้าฮัสก้าซื้อเกินไหมด้านตัวเพื่อนตีโดนตีแตกพ่ายแล้วทั้งดูมทั้งอะไรฮะ เดชช็อตเกี่ยวมาครับเหมือนจะไม่โดนแต่ควักต่อได้ใส่เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์จะได้ back หรือเปล่าวอยใส่หนึ่งทีเจอเขย่ายาซ้ำไปครับ วางลงต่อเดชช็อตมาเกี่ยวหน้าคิดครับได้ไปเป็น triple kill คิดเอาเรื่องจัด คิดก็น่าจะแปลงร่างยิงแบบเนียนๆครับในไฟครับ เพียสเวลครับทำ damage ไป 4,500 ครับ ส่วนฮันก้าทำ damage ไปเกือบ 8,000 นะ ด้านฝั่งวินเชสเตอร์ทำ damage ไป 9,400 เหรอโอ้โห วินเตอร์ที่ damage แรงจัดนะ แต่ก็นั่นแหละครับโลชาร์ครับเป็นของด้านฝั่งทีมฟอลคอนนะ ไม่ต้องซื้อเกินอะไรครับ สองสะบัด Disarm ด้วย สองแทง วอลเทคดึงไว้ใส่ปักหน้าครับปักหน้าบอกมีฮิวอะ มีฮิวมีชีสครับผม โอ้โดนสาบครับ กิมเมอร์ถอยยาวๆดีเด็กชั่นเปิดมาฮะกินชีสต่อครับ แทงนานสุดครับปักหน้าบอกแทงเต็มตัวตายครับดูดเลือดคืนมา ดูดเลือดคืนมาไล่เบรกกระแทกต่อบ็อกซี่ละลายครับแล้วก็เรียบร้อยครับอินเซเนีย บอกแล้วว่ามันมีชีสครับผมไปลุมอะไรอย่างนั้นได้ยังไงฮะ แปลกๆครับผมแปลกพ่ายเลยครับ เปิดมาอีกทีครับ ดูหมู่มาเซอร์ไพรส์ครับผมเรียบร้อยเลยฮะดูหมู่ครับตกใจอะดิต้องหนีก่อนครับดูหมู่ทาบต่ออีกทีครับละลายครับลิมิตด็อกเตอร์กำลังไล่เดดวอร์ดครับเรียบร้อยฮะ นิชาครับเซเบอร์ไลท์มิกเก้ไปหมดทั้งดงครับ แล้วก็บิงใส่ครับขอมันหน่อยแล้วกันขอก่อนที่จะ GG ครับแตกพ่ายครับ เซเบอร์ไลท์สะดุ้งเลยครับเจอดูหมูทาบหน้าเข้าไป มาแบบเป๊ะครับพร้อมทุกอย่างครับแตกพ่ายครับผม 2-0 ฟอลคอนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปฮะ เจอทีมสปิริตครับส่วนนั่น Liquid ตกลงสายล่างครับ โอ้โห เจอดูหมูทาบหน้าไปเรียบร้อยสะดุ้งเลยฮะเซเบอร์ไลท์บอกต่อ skill กันไม่ได้ครับ เอเทียบอกออกจากเกมก่อนหนีไปนอนดีกว่าฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเหมือนฟอลคอนแข่งไวด้วยครับ <laughs> เขาไม่คิดที่จะต้องแบนดูมครับผมคิดว่าเขาน่าอยากเคาน์เตอร์มั้งอยากจะลองเล่นสู้ดูครับเพราะว่าเกมเมื่อกี้มัน late ไงมันเจอดูม late แต่ตอนนี้เกมดูมก็ late อยู่แต่ว่าไม่ได้ late มากถึง60นาทีฮะ ไปครับ GG ครับมินดูมแต่ผมว่าหมิ่นปักหน้าไว้ หมิ่นดูไม่หน่อยกดเลเซอร์มาหมิ่นปักหน้านี่ผมว่าเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเรื่องโคตรแย่เลยฮะ